น้ำเก็กฮวยเขาบอกว่าป้องกันเบาหวาน
เก๊กฮวยเนี่ยแก้ร้อนในพวกโรคความดันไขมันเบาหวานในทางการแพทย์ดั้งเดิมบอกว่ามันเกิดจากความร้อนในร่างกายเพราะฉะนั้นการกินลงไปมันก็ไปสร้างสมดุลของความร้อนเย็นแต่ว่าจะไปแก้โรคได้ไหมเนี่ยไม่น่าแก้ได้
น้ำจับเลี้ยงแก้ร้อนใน
ใช่อันนี้แก้ร้อนในค่ะของแผนไทยแผนจีนเนี่ยเขาจะหมายถึงภาวะร้อนข้างในส่วนใหญ่น้ำพวกนี้ก็จะกินไปเพื่อทำให้ร่างกายมันสมดุลแต่แรกไปป้องกันไม่ให้เกิดแผลในปากซึ่งเป็นอาการระยะหลัง
แล้วจริงๆเราควรกินน้ำสมุนไพรไหมครับ
กินสมุนไพรเพื่อการบำรุงสุขภาพเนี่ยกินเป็นอาหารคือเรากินได้เท่าที่ท้องเราจำกัดโอกาสจะเกิดพิษเนี่ยยากแต่ถ้าสมมติเป็นยาต้องมาพิจารณาแล้วว่าเรามีความเสี่ยงไหมต้องมีรายละเอียดในการใช้ลงไปอีก
ข้อสำคัญอย่าหวังผลการรักษาโรค
ใช่น้ำสมุนไพรพวกนี้ถ้าจะกินให้อร่อยมันต้องกินความเข้มข้นน้อยถ้าเราจะไปหวังผลในการรักษาจากการกินความเข้มข้นน้อยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ส่วนใหญ่นะวันนี้เวลาเราทำน้ำสมุนไพรเราจะมักจะใส่น้ำตาลแล้วมันก็มีความหวานมากถ้าเกิดสมมติว่ามีน้ำตาลสูงๆเนี่ยเราก็ควรจะหลีกเลี่ยง
แล้วกินแบบไหนเป็นอาหารกินแบบไหนถึงจะเรียกว่าเป็นยาล่ะครับ
คือพ่ออาหารเนี่ยกินบนความหลากหลายคือวันนี้เรากินผัดมะระพรุ่งนี้เรากินผัดผักบุ้งแต่ว่าถ้าคุณกินอะไรทุกๆวันเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะในปริมาณน้อยเนี่ยให้ถือเลยนะคะว่าคุณกำลังกินยาอยู่คุณป่วยหรือเปล่าทำไมคุณต้องกินยา
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องสรรพคุณน้ำสมุนไพรเหล่านี้เป็นยังไงครับ
แชร์ต่อได้บางอันถ้าจะแชร์ต่อควรพูดถึงเรื่องบำรุงร่างกายโดยรวมหรือว่าการปรับสมดุลความร้อนความเย็นเนี้ยค่ะแต่ว่าถ้าไปแชร์ว่าช่วยป้องกันสมองเสื่อมขับนิ่วอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ได้นะคะเพราะว่าความเข้มข้นของตัวสมุนไพรค่อนข้างต่ำ